MG IM6 เตรียมเปิดตัวรุ่นย่อยใหม่ วิ่งไกลกว่า 1,500 กิโลเมตร กับคอนเซปต์ Drive to the Next การมาของ MG IM6 หรือ IM LS6 นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ผู้บริโภคชาวจีนพอสมควรกับรุ่นย่อยใหม่ ที่รองรับการวิ่งไกลกว่า 1,500 กิโลเมตร โดยการปรับเปลี่ยน IM LS6 หรือว่า MG IM6 รุ่นนี้นะครับ ก็มากับคอนเซปต์ Drive to the Next พร้อมขุมกำลัง Star Super Range Extender และขุมพลังนี้นะครับ ยังใช้กับรถยนต์แฟลกชิปของ IM อย่าง IM LS9 อีกด้วย ซึ่ง IM LS9 นะครับ ก็ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าน่าจะเป็นคู่แข่งที่สำคัญสำหรับ SUV flagship หลาย ๆ รุ่นไม่ว่าจะเป็น Denza N9 Hyptec HL Zeekr 9X deepal S09 และอีกหลาย ๆ รุ่น ซึ่ง SUV กลุ่มนี้นะครับ ก็น่าจะมีหลาย ๆ คนรอคอยเช่นเดียวกัน ด้วยขนาดและความอเนกประสงค์ที่เหนือกว่า พร้อมความหรูหราในราคาที่จับต้องได้ และขุมพลัง Star Super Range Extender ของ IM หรือ GG นะครับ เป็น battery ซูเปอร์เซียวโหยจาก catl ที่มีขนาดความจุถึง 66 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับระบบ Stellar Super System สถาปัตยกรรมแรงดันไฟฟ้า 800 โวลต์ รองรับการชาร์จเร็ว 3C ชาร์จ 15 นาทีนะครับ ให้ระยะทางมากกว่า 310 กิโลเมตร และวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนครับ ไกลถึง 450 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ จับคู่กับเครื่องยนต์ 1.5T Cypher Extended Range Engine ที่มีการพัฒนาขึ้นมาใหม่ พร้อม Turbocharger VGT ที่มีการพัฒนามาจาก Porsche เพื่อเพิ่มกำลังในขณะที่ทำความเร็วสูง และแรงบิดที่ความเร็วต่ำ ประสิทธิภาพการเผาไหม้ที่ยอดเยี่ยมตลอดช่วงอายุความเร็วของเครื่องยนต์ พร้อมปรับปรุงการใช้พลังงานจากไอเสียให้ดีขึ้นถึง 18% เทคโนโลยีการหมุนเวียนก๊าซไอเสียแบบช่วงกว้าง ช่วยเพิ่มระยะการคืนก๊าซไอเสียได้ที่ 30% เคลมอัตราการสิ้นเปลืองด้วยเครื่องยนต์ล้วนๆนะครับอยู่ที่ 5.32 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร หรือ 18 กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนการวิ่งด้วยไฟฟ้าและน้ำมันนะครับ เคลมอัตราการสิ้นเปลืองไว้ที่ 2.07 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร หรือ 48 กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียว ซึ่งการเคลมระยะทางไว้ไกลกว่า 1,500 กิโลเมตร ต่อการวิ่งด้วยไฟฟ้าและน้ำมันเต็มถังนะครับ มีการติดตั้งถังน้ำมันที่รับความจุได้ถึง 92 ลิตร ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าของขุมพลังนี้นะครับ ก็มากับพละกำลัง 245 กิโลวัตต์ ในนาม Hurricane Motor Extended Range Edition นอกจากนี้นะครับยังมีการพรีเซนต์ความนิ่งและเงียบของเครื่องยนต์ใหม่ โดยการสร้างตัวต่อสูงถึง 2 เมตร ใช้ตัวต่อถึง 300 ชิ้นนะครับ ในขณะที่ตัวเครื่องยนต์ของรถคันนี้ยังคงทำงาน และด้วยความนิ่งของเครื่องยนต์นะครับ ก็ไม่ทำให้ตัวต่อทั้ง 300 ชิ้นนี้ร่วงหรือพังแต่อย่างใด และในส่วนของความเงียบนะครับ มีการเคลมการทำงานของเสียงเครื่องยนต์ต่ำกว่า 36 เดซิเบล และการทำงานของเสียงมอเตอร์ไฟฟ้าที่จะเข้าสู่ห้องโดยสารต่ำกว่า 0.01 เดซิเบล สำหรับการเปิดเผยสเปคอื่นๆของ GG LS6 หรือว่า IM LS6 หรือ MG LS6 เวอร์ชัน Extend Range นะครับ จะมีการเปิดตัวพร้อมสเปคอย่างเป็นทางการในวันที่ 15 สิงหาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งตอนนี้นะครับยังมีเพียงการเปิดเผยรูปโฉมเป็นบางส่วนเท่านั้น รวมถึงสเปคบางส่วน โดยหน้าตาจะมีความแตกต่างจาก IM LS6 หรือ MG IM6 ที่เราคุ้นเคยกันเล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าดีไซน์ใหม่ ที่มีการปรับปรุงให้ดูลงตัวยิ่งขึ้น พร้อมเติมไฟสปอตไลท์และมีการดีไซน์ช่องดักอากาศให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ซึ่งช่วงกระโปรงหน้านะครับยังคงเป็นแบบ Jump Shoulder Line และดีไซน์ตัวถังยังคงใกล้เคียงรูปแบบของไฟฟ้าล้วน ส่วนตัว flagship อย่าง IM LS9 ที่จะใช้ขุมพลังเดียวกันนะครับ ก็มีกำหนดเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงไตรมาส 4 ของปีนี้ ส่วนในประเทศไทยนะครับ ก็เตรียมเปิดตัว MG IM6 รุ่นย่อยใหม่ ขุมพลังไฟฟ้าล้วนนะครับ โดยเป็นรุ่น Long Range ขับเคลื่อนล้อหลัง โดยมากับมอเตอร์พละกำลัง 300 กิโลวัตต์ หรือ 412 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตรนะครับ สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 5.4 วินาที จับคู่กับ battery 100 กิโลวัตต์ชั่วโมง เคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ 750 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ แพลตฟอร์มแรงดันไฟฟ้า SiC 800 โวลต์ รองรับการชาร์จ DC นะครับที่ 396 กิโลวัตต์ เทียบเท่ากับรุ่นท็อปเลยนะครับ รวมถึงการชาร์จ AC นะครับก็รองรับสูงสุดที่ 22 กิโลวัตต์ ล้ออัลลอยยังให้มาเท่ากับรุ่นท็อปนะครับที่ขนาด 21 นิ้ว ระบบบังคับเลี้ยว 4 ล้อ และ ADAS ฟีเจอร์ที่ยังเป็นไฮไลท์เด่นๆ ก็ยังให้มาในรุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบบังคับเลี้ยว 4 ล้อ ระบบ One Touch IAD Crab Mode ช่วงล่างถุงลมอัจฉริยะ โครงสร้างความปลอดภัยของ MG IM6 นะครับ ก็ยังได้รับการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยระดับ 5 ดาวจาก CNCAP ที่ดีไซน์ออกมาเพื่อรองรับ Euro NCAP แถม MG ในประเทศไทยนะครับยังมีการรับประกัน battery ชุดมอเตอร์ขับเคลื่อน และชุดควบคุมมอเตอร์ ตลอดอายุการใช้งานหรือ Lifetime Warranty ซึ่งตอนนี้นะครับยังไม่มีสื่อคาดการณ์ราคาสำหรับรุ่นย่อย Long Range นี้ แต่ถ้าหาก MG เปิดตัวมาแล้วนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับทาง MG IM6 ก็มีแคมเปญพิเศษในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งทาง MG ไม่ได้ประกาศทางหน้าเพจนะครับ เราเลยไม่เห็นในช่วงแรกและเพิ่งมาเห็นตอนทำคลิปนี้เองว่ามีการปรับราคาใหม่ลดถึง 100,000 บาท แต่มีการลดประกันภัยชั้น 1 และพรบถึง 1 ปี โดยปรับราคาให้รุ่นเริ่มต้นเหลือ 299,900 บาท ไปจนถึงรุ่น Performance นะครับ ที่ราคา 1,699,900 บาท แล้วให้รุ่น Long Range ราคาอยู่ที่ราวๆ 1,499,900 บาทนะครับ คิดว่าน่าจะแข่งขันได้ดีกับรถยนต์ระดับเดียวกันในอีกหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็น GAC Hyptec HL Xpeng G6 ที่ไม่รู้ว่าจากนี้นะครับจะมีการเปิดตัวโมเดลปี 2025 หรือไม่ หรือแม้กระทั่ง Tesla Model Y ซึ่งก็เรียกได้ว่าเปิดตัวรุ่นย่อยใหม่ ท้าแข่ง Zeekr 7X SUV ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้เช่นเดียวกัน ก็เรียกได้ว่ามีการแข่งขันกันสุดฤทธิ์นะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าล้วนในประเทศไทยในช่วงนี้ ส่วนการมาของขุมพลัง Plug-in Hybrid สำหรับ MG IM6 และหากมีการอัปเดตสเปคเต็ม รวมถึงมีการเปิดตัวหรือมีข่าวว่าจะมาประเทศไทยเมื่อไหร่นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND จะรีบนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change มากับเรา NEOTECH_THAILAND.